สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมโปรเจกต์เลขเด่นเลขเด่นสำหรับหวยรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกหก นะครับมานำเสนอให้เป็นแนวทางแล้วนะครับผมและอาจจะเป็น แนวทางชุดสุดท้ายนะครับของหวยรัฐบาลหนึ่งตุลาคมนะครับ โปรเจกต์เลขเด่นนะครับที่ผ่านมา สิบหกกันยายนเป็นยังไงกันบ้างนะครับหกเจ็ดหนึ่งติ๊กหนึ่งนะครับผมหนึ่งมา หกแปดหนึ่งติ๊กแปดกับหนึ่งเกือบแตกสามตัวน่าเสียดายมากเลยโอ้ยเนาะ จะมาให้ก็ไม่มานะ ออกด้วยกันบ่อยมากนะครับอย่างน้อยสองตัวหรือสามตัว ห้ากับแปดอันนี้ไปหลักร้อยเนาะ ห้าหกศูนย์ไม่มาครับมาหกนะครับผมตัวติ๊กติ๊ก เด่นมาครบเลยแต่ว่ามาไม่ครบสองตัวนะครับ ทำไมไม่เป็นแปดหนึ่งหก <laughs> หรือเมื่อไหร่หกหนึ่งแปดนะจะได้เข้าสองตัวให้มันจบจบ งวดที่ผ่านมาโปรเจกต์เลขเด่นนะครับเลขโปรเจกต์มาไม่ครบสองตัวนะครับหลังจากที่เข้าต่อเนื่องหลายงวด นะครับเดี๋ยวมาดูงวดนี้จะเป็นยังไงชุดสองตัวงวดก่อนเข้า ตัวกลับหนึ่งเก้างวดนี้ไม่มาเลยนะครับผมสี่ห้าออกสี่หก นะครับสามหนึ่งออกหนึ่งสอง ติ๊กแปดศูนย์แปดหนึ่งแล้วก็แปดห้าสามตัว โดดไปเป็นคู่โต๊ะซะงั้นนะครับผมสำหรับในส่วนของ แปดหนึ่งนะครับผมน่าเสียดายมาก เดี๋ยวมาดูนะครับวันที่หนึ่งตุลาคม ตัวเลขผมจับมาเก้าชุดนะครับ พยายามยึดเก้าชุดเป็นหลักเดี๋ยวจะติ๊กให้อีกทีหนึ่ง นะครับผมหรือพี่น้องสมาชิกมีตัวเลขเด่นตัวไหนก็มาคัดเอาแล้วกันนะครับ โปรเจกต์เลขเด่นนะครับเลขโปรเจกต์ สี่ชุดนะครับผมเป็นหกหนึ่งสอง นี่คือเด่นหนึ่งชุดนะครับผม สี่หนึ่งหก สองเจ็ดสาม ไปชนกับขั้นบันได สวยงามเจ็ดสองห้า ตัวที่ผมจะติ๊กนะครับ ติ๊กได้ทุกตัว ผมติ๊กหนึ่งก่อน ติ๊กสามติ๊กห้า ติ๊กสองติ๊กเจ็ดติ๊กได้หมดเลย เอา ติ๊กหนึ่ง ตัวนี้มันชนครับชนกับขั้นบันไดสองและสามก็คือสองสามเจ็ด หนึ่งกับห้า เอาสองสามเจ็ดไปจับคู่กันหนึ่งกับห้าได้ไหมได้ แต่ตัวนี้มองข้ามไม่ได้หก ติ๊กไว้ก่อนนะครับ ผมจะติ๊ก ตัวเลขมันชน ชุดสองตัวเพราะฉะนั้นผมจะใช้สองสามเจ็ดจับคู่กับศูนย์หนึ่งห้านะครับผม มันชน ในนี้ก็จะเหลือแค่หนึ่งกับห้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันหกชุด ที่ ได้เห็นนะครับ สองศูนย์สองหนึ่งสองห้านะ ตัวที่น่าสนใจ ไปชนกับขั้นบันไดก็คือหนึ่งกับห้าเพราะว่ามันเด่นศูนย์ หนึ่ง ห้าที่ชนเพราะฉะนั้นในนี้ไม่มีศูนย์ก็เหลือหนึ่งกับห้านะครับ ผมจะติ๊กตัวที่มีหนึ่งกับห้า จะเหลือหกชุดเด่นๆหนึ่งสองตัวเดิม อืมเลขสวย เลขสวยครับ อ่ะก็ลองพิจารณากันดูเนาะนะครับใครชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะครับผม อ่า หลายๆท่านอาจจะเอาชุดนี้ไปเทียบเคียงกับสูตรเก่ากับสูตรใหม่ นะครับว่ามันมีตัวไหน เจ็ดห้ามี นะครับเจ็ดห้า มีเจ็ดห้านะครับมีหนึ่งสาม เจ็ดห้าหนึ่งสาม ที่ไปชนกับ สูตรเก่า จับคู่กับสูตรใหม่หรือว่า two in one ที่เปลี่ยนชื่อล่าสุด ก็จะได้นี่แหละนะครับจากหกชุด ก็จะเป็นสองชุดหลักๆนะครับผมดูซิว่าจะมาไหม นะครับ เลขชนกันสวยอยู่นะ อ้าวนะครับฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันในส่วนของแนวทางสำหรับหวยรัฐบาล นะครับหนึ่งตุลาคมสองห้าหกหกนะครับโปรเจกต์เลขเด่นไปพร้อมๆกับชุดสองตัวสรุปให้เรียบร้อยนะครับผมยังไงก็เสี่ยงโชคอย่างมีสตินะครับขอให้มีโชคแล้วกันเนาะเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สวัสดีครับ